พี่เมธเป็นยังไงบ้างคะ
ถูกไอ้สารวัตรนั่นสอบปากคำอยู่คงสบายดีมั้ง ลุงขอโทษนะ ลุงกำลังเครียดอยู่อะ ลุงพยายามโทรไปหาผู้ใหญ่ ให้ช่วยเมธ แต่ก็ไม่มีใครช่วยมันเลย แล้วนี่ถ้าหนูเพชรจะมา เยี่ยมไอ้เมธก็กลับไปเถอะขนาดลุงยังเยี่ยมไม่ได้เลย
ไม่เป็นไรค่ะ พ่อ
อย่ามาเรียกลุงว่าพ่อเลย ลุงไม่คู่ควรที่จะเป็นพ่อหนูหรอก
ค่ะ งั้นหนูก็คงจะเป็นลูกไม่มีพ่อใช่ไหมคะ หนูกลับก่อนนะคะ
เป็นไงบ้างลูก
จะให้เป็นยังไงล่ะคะยังโดนสอบอยู่เลยอะขนาดพ่อ ลุงพล ยังเข้าไปเยี่ยมไม่ได้เลยอะ
ไปะถ้างั้นไปช่วยดูแลพ่อกับแม่ เผื่อพ่อเขาจะยกเรือนให้แกดูแลแทนนางพลอย
อย่าเสียเวลาเลยค่ะถ้าพ่อเขาจะยกเรือนชฎานางให้เพชรอะเขาคงยกให้ไปตั้งนานแล้วล่ะ
แต่ตอนนี้สถานการณ์มันเปลี่ยนไปแล้ว นางพลอยมันเสียชื่อขนาดนั้นมั่นกับคนค้ายาใครเขาจะนับหน้าถือตามันไม่เหมือนแกนะเข้าใจไหม
แต่เพชรไม่ใช่ลูกพ่อเพชร แล้วเพชรพูดผิดตรงไหนคะเพชรไม่ใช่ลูกในไส้ของพ่อ ไม่เหมือนพี่พรกับพี่พลอยเลิกพยายามกันเถอะค่ะ
นี่อีเพชร จะพูดเสียงดังทำไมอะฮะเรื่องเนี้ยพ่อก็ยังไม่รู้เรื่องเลย
ค่ะ เพชรก็เลยต้องกลายเป็นลูกไม่มีพ่ออยู่นี่ไง พ่อจริงๆก็ไม่ยอมรับ พ่อที่เลี้ยงดูมาก็ไม่รู้ว่าเพชรไม่ใช่ลูก เพชรเหนื่อยแล้วค่ะ ขอตัวกันนะ
อีเพชร
แท้จริงเธอไม่เคยผูกพันแท้จริงเธอมันใจร้ายกว่า พริบตาเกือบสิ้น